ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แหม่มที่ดินสวยชัยภูมินะคะ เรามีที่ดินสวยๆนะคะ มาฝากอีกแปลงแปลงนี้จะเป็นรีสอร์ทค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าของรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะรีสอร์ทรีสอร์ทนี้อยู่ที่แก้งคร้อนะคะ บ้านแก้งอรุณค่ะ รีสอร์ทห้าห้าห้านะคะ มีบ้านทั้งหมดหกหลังค่ะ บริเวณรอบรอบบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้ปลูกไว้ร่มรื่นเลยค่ะจัดแต่งได้แบบสวยงามมาก ลูกค้าก็จะมีลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาพักตลอดนะคะรีสอร์ทนี้ บริเวณรอบๆก็จะเทคอนกรีตเต็มพื้นที่นะคะ อันนี้คือมุมด้านบนของรีสอร์ทนะคะ มีบ้านทั้งหมดหกหลัง อันนี้เรามาดูบ้านตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ หลังนี้จะเป็นบ้าน หลังริมสุดค่ะ หลังริมสุด บรรยากาศก็โล่งโปร่งสบายนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเองก็จะทำเป็นม้านั่งไว้ให้ลูกค้า เวลาลูกค้าอยากพักผ่อนด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านในห้องกันค่ะ ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ มีแอร์ให้นะคะ มีทีวีให้ มีกระติกน้ำร้อนให้ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณภายในห้องนะคะ ก็จะมี ในส่วนของห้องน้ำเองก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ อ่า อันนี้คือห้องน้ำค่ะ ในห้องจะเป็นเหมือนกันหมดทุกห้องนะคะ คืออุปกรณ์ภายในห้องเราให้ไปหมดเลยนะคะ ขายยกเลยทั้งรีสอร์ทนะคะ พื้นที่โดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ มี หก หลัง เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะเข้าขอชมรีสอร์ทจริงเราก็ยินดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ